คือผมกล้าพูดเลยว่ารูปนี้คือผมตั้งใจวาดมากเพราะว่าผมเป็นคนที่ชอบจีซูมากครับเขาเป็นคนที่สวยมากผมชอบ พี่จีซูที่สุดเลยครับดูดิครับ
เป็นธรรมเนียมนะผมก่อนจะเริ่มคลิปนะก็ต้องมี special guest มาวาดรูปเหมือนตัดริบบิ้นให้งานนี้นะฮะคือก็เหมือนแบบว่าวงเล่นเปิดนะครับผมซึ่งนักวาดท่านนี้ก็คือลาฟิน่านั่นเองนะครับผมก็ฝากผลงานไว้ล่าสุดกับ artwork ของ Silly Fools นะครับผมโอ้โหสุดยอดมากเลยครับเป็นเกียรติมากที่มาวาดเปิดให้รายการนี้นะฮะก็ขอเปิดด้วยงานสวยๆก่อนแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวมาดูของ The Ska กันเลยดีกว่าครับ โย่ก่อนอื่นกด follow ไอ จี กด subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผม และโจทย์ในคลิปนี้ก็คือเมื่อ The Ska วาด Blackpink เหมือนว่าโจทย์นี้จะเป็นโจทย์เกี่ยวกับศิลปิน K-pop โจทย์แรกของรายการเมื่อ The Ska ช่วยกันวาดเลยนะครับผม ซึ่งมีหลายๆคนเนี่ยขอให้วาดศิลปิน K-pop กันเยอะมากนะครับ โดยเฉพาะแบบ บี ที เอส นะ แต่ณช่วงเวลานี้นะครับผมจะเป็นใครไปไม่ได้เลยนอกจาก Blackpink นั่นเองนะเพิ่งออกอัลบั้มเต็มมานะครับ โดยคนที่ผมกำลังวาดอยู่นะครับผมก็คือจีซูนั่นเองนะครับ ซึ่งตอนแรกเนี่ยวาดออกไปแล้วแบบมันดูไม่เหมือนจีซูเลยก็เลยลบทิ้งไปนะครับผมอ่ะเรามาลองวาดใหม่ดีกว่า ซึ่งชุดที่ผมวาดเนี่ยก็ผมก็เลือกเป็นชุดแบบชุดสีแดงนะครับผมในเพลง How You Like That นะครับที่แบบว่าใส่หมวกเหมือนที่ตากผ้านะครับผมคือถ้าถามว่าในวงนี้ผมเมนใครนะครับผมก็ตอบได้เลยครับว่าเป็นจีซูแน่นอนนะครับผมตั้งแต่เพลงบูมบายาแล้วนะครับโดนตกตอนวินาทีที่ สองจุดสี่หนึ่ง พอดีเลยนะครับผมตอนที่จีซูทำหน้ามันๆนะครับไม่ได้ทำหน้าแบบ feeling มันๆนะแต่คือหน้ามันจริงๆอ่ะตอนนั้นอ่ะคือตั้งแต่นั้นผมก็ตามผลงานของ Blackpink มาตลอดเลยนะครับผมเอาเป็นว่าในคลิปนี้ต้องขออภัยชาว BLINK ทุกคนด้วยนะครับผมโดยภาพวาดหลังจากนี้เราจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเพื่อนๆชาว The Ska จะวาด Blackpink ออกมาเป็นยังไงนะครับไปดูกันเลย go คือความสนุกของคลิปนี้นะผมคือการที่เพื่อนๆที่กำลังดูคลิปอยู่เนี่ยได้ทายไปพร้อมกันนะครับว่าใครเนี่ยเป็นคนวาดภาพนี้นะครับผมโดยในภาพแรกๆเนี่ยผมก็จะเอาแบบว่าง่ายๆก่อนนะครับผมซึ่งลายเส้นแบบนี้นะครับผมหลายๆคนก็น่าจะคุ้นหน้าคุ้นตาเป็นอย่างดีนะครับเพราะว่านอกจากเขาจะวาดสวยแล้วนะครับผมเขายังสวยด้วยนะครับผมซึ่งภาพที่เขาวาดเนี่ยก็คือ lisa จากเพลงไอศครีมนะครับและคนที่วาดภาพนี้นะครับผมก็คือเชื่อว่าทุกคนน่าจะตอบถูกกันนะครับจูน เดอะสแน็คนั่นเองนะครับ มาต่อกันที่ภาพนี้นะครับผม คือขึ้นโครงหน้าขึ้นหัวมาแบบนี้ก็เดาไม่ยากเลยครับ ง่ายมากเลยนะครับ คนที่วาดตาแบบนี้เนี่ยมีอยู่คนเดียวจริงๆครับใน The Ska ซึ่งเขาคนนั้นก็คือ ออมนั่นเองนะครับผมนะ ปัจจุบันก็เดินเซ็นทรัลพระรามสองไม่ได้แล้วนะครับ อ่ะ ล้อเล่นล้อเล่นนะครับผม ก็ใครเจอออมที่เซ็นทรัลพระรามสองนะครับผมก็ไปทักทายแล้วก็ขอถ่ายรูปกับพี่ออมได้นะครับ ก็ขอเพิ่มระดับความยากขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับผมสำหรับ lisa ภาพนี้นะครับผมเดาออกกันไหมครับว่าใครเป็นคนวาดนะครับ เชื่อว่าไม่มีใครตอบถูกนะครับผม ซึ่งคนที่วาดภาพนี้ก็คือมุก เอ เอฟ สิบเอ็ด นั่นเองนะครับผม เอ เอฟ ก็คือรายการ Academy Fantasia นะครับ หลายๆคนอาจจะไม่เคยดูนะ เป็น Reality Show ที่ดังมากๆในสมัยก่อนนะครับ คือถ้าใครเคยดูรายการนี้นะผมอย่าลืมเม้นบอกกันด้วยนะครับ โจทย์เมื่อกี้อาจจะยากไปนะครับผมเรามาที่โจทย์ง่ายๆกันบ้างดีกว่านะครับ ลายเส้นแบบนี้คุ้นหน้าคุ้นตากันบ้างไหมครับ เชื่อว่าทุกคนแบบว่า อ๋อ กันแล้วนะฮะ
บริบิงบลบูบูบูมะ
เออเออบาลบิงบาลบุงเลยอ่ะ สวยอ่ะ สวยมากเลย โอเค คือมันสวยมากเว้ย มันแบบบาลบิงบาลบงบุงบุงมาก คือลายเส้นของซีนนะผมเป็นลายเส้นอีกลายเส้นหนึ่งเลยที่ผมชอบมาก คือโคตรเท่จริงๆครับผม มาดูกันที่ภาพนี้กันบ้างนะครับผม อ่ะ คนนี้อาจจะยังไม่ค่อยได้มาวาดบ่อยๆนะครับผม หลายๆคนอาจจะยังเดาไม่ถูกนะว่าเป็นใครวาด แม่ทำไมต้องเป็นซอสมะเขือ
เพราะว่ามันคือซอสมะเขือเทศ lisa ฮะ
เกือบได้ปากกาอันใหม่แล้วนะครับผม เสียดายที่มันไม่พังนะครับ ต้องชื่นชมไอเดียของแมนมากนะครับผมที่วาด lisa มาในขวดของซอสมะเขือเทศโรซ่านะครับ ภาพนี้ผมใบ้ให้เลยครับว่าคนนี้มาบ่อยนะครับผมมาเกือบทุกคลิปเลย แต่ว่าปกติจะเป็นลายเส้น anime ไง แต่พอแบบว่าเป็นคนเหมือนเนี่ย อาจจะทายยากสักนิดหนึ่งนะครับผม นี่ครับ lisa ของอุ๋มอิ๋มนะครับผม ซึ่งผมแก้ทรงผมให้นะครับผม เพราะว่าทรงผม lisa ผมยาวเนี่ยอาจจะเป็นแบบเก่าไปหน่อยนะ ปัจจุบัน lisa แบบผมสั้นนะ ใครทายถูกนี่เก่งอยู่นะครับผม ในภาพนี้ผมใบ้ให้เลยว่าเป็นผู้ชายวาดนะครับ อ่า หลายๆคนอาจจะเดากันยากอยู่นะ เพราะว่าก็ไม่ได้มาบ่อยนะครับผมคนนี้ ซึ่งเขาเป็น editor ที่มีฝีมือมาก และคนที่วาดภาพนี้ก็คือตาลจากช่อง Epic Time นั่นเองนะครับ คือตาลเลือกวาดเป็นโรเซ่ ก็วาดสวยอยู่นะครับผม คนนี้ผมต้องยกให้เป็นแบบว่า เอ็ม วี พี ของคลิปนี้เลยนะครับผม เฮ้ย คือวาดดีมากเว้ย ใบ้ให้ว่าเป็น editor นะครับผม จากช่องไหนเนี่ยยังไม่บอกนะฮะ ซึ่งเขาคนนี้ก็คือ โอ๊กจากช่อง Epic Time นั่นเองนะครับ คือวาดออกมาดีมากเลยนะฮะผม เป็น jennie ที่แบบดูแล้วรู้เลยว่าเป็น jennie นะครับผม โอ้โห ฝีมือแบบฝีมือดีฮะคนนี้ ผมบอกเลยว่าช่วงหลังๆเนี่ยอาจจะมีแต่โจทย์ยากๆนะครับผม มา มาดูที่ลายเส้นของคนนี้กันบ้างนะครับผม โอ้โห เรียกได้ว่าวาดออกมาแบบสวยงามเลยทีเดียว ซึ่งคนที่วาดภาพนี้ก็คือคำแพงนั่นเองนะครับ ก็มีหลายคอมเมนต์มากๆเลยนะครับผมที่บอกว่าเออชอบรูปวาดของพี่คำแพง ผมว่ารอบหน้าเนี่ยต้องให้ช้างม่วงลองวาดดูบ้างแล้วนะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะครับ มากันที่โจทย์ง่ายๆบ้างนะครับผมมองตาก็รู้แล้วครับว่าใครเป็นคนวาดนะฮะ คือผมเชื่อว่าทุกคนมีคำตอบในใจแล้วนะครับผมว่า ใครกันหนอที่วาดภาพนี้นะครับ
อืม lisa แน่นอนค่ะ
ไปทำอะไรมาเนี่ยตา
ไปรักษากล้ามเนื้อตาอ่อนแรงมาค่ะกำลังบวมๆอยู่อย่าเห็นเลย
อ๋อโอเคโอเค
เดี๋ยวกินข้าวไม่ลง พี่เบนช่วยทำให้ lisa หนูแซ่บๆหน่อยนะคะ
ได้เลยฮะผม คือต้องบอกไว้ก่อนว่าคลิปนี้อัดไว้นานแล้วนะครับผมอัดไว้ตั้งแต่ตอนที่ทับทิมยังรักษาตาไม่เสร็จนะครับผมอ่ะก็ทับทิมวาดเป็น lisa นะครับผมอ๋อต้องบอกเลยว่าโอ้ออกมาน่ารักเลยฮะ มาต่อกันที่ลายเส้นของคนนี้นะครับผมผมใบ้ให้ว่าอยู่ The Snack นะครับผมแต่ว่าผมบอกเลยว่าผมจำไม่ได้ฮะว่าเขาวาดเป็น member คนไหนของ BLACKPINK นะฮะ ซึ่งเขาคนนั้นก็คือปอน The Snack นั่นเองนะครับผมเอาจริงๆผมถามปอนล่าสุดเนี่ยปอนยังจำไม่ได้เลยฮะว่าวาดใครใน BLACKPINK นะครับผมผมเดาว่าเป็นโรเซ่แล้วกันนะคิดว่าปอนวาดใครคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างนี้นะครับผม มาต่อกันที่ภาพนี้นะครับผมบอกได้เลยว่าเดายากมากครับว่าเขาวาดใครนะครับผมดูไม่ออกเลยตอนนี้
โอ้ย
นี่ reference ดูเหมือนเหมือน reference
โอ้ย เออว่าเหมือนจริงว่ะ
คือก็ไม่เถียงนะครับผมว่าพี่ก๊อฟเนี่ยวาดออกมาเหมือนจริงๆนะครับผมเหมือนตาม reference เลยนะครับผมก็เป็น lisa ในสไตล์ลายเส้นของพี่กอฟฟี่เพลินพุงนะครับ เรามาดูลายเส้นของคนนี้กันบ้างดีกว่านะครับผมใครทายไม่ถูกเนี่ยแสดงว่าไม่เคยดูรายการนี้เลยนะฮะเป็นบุคคลที่มีลายเส้นชัดเจนมากๆนะครับผมซึ่งเขาคนนั้นเนี่ยก็คือ
เห็นบ่อย A I S
น่าลูกค้าสามารถเข้าได้นะ ไอ้ไงไม่จำเป็นต้องวาดรูปแบบเป็นลูกค้าสายวาดรูปเนี่ยลูกค้านี่โทรศัพท์ก็เข้าได้เห็นไหม เอ ไอ เอส เนี่ย เออวาด
วาดเป๊กผลิตโชคได้ไหมล่ะ นี่ไง
เออเออสวยสวยสวย
lisa แน่นอน A S
ก็ถ้าค่ายโทรศัพท์ไหนดูอยู่นะครับผมก็สามารถติดต่อเป็นผู้สนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้ได้นะครับผมขอบคุณมากเลยนะครับเขามีความตั้งใจนะฮะมีความเอ่อประณีตมีความแบบว่าเอ่อค่อยๆวาดนะครับ มีมีเปิดเรฟจีซูด้วยนะครับผม เขาตั้งใจวาดมากครับบรรจงดูดิครับการวาดจมูกนะฮะมีความอ่อนช้อยนะครับผม เป็นนักวาดอีกคนหนึ่งที่หลายๆคนเนี่ยอยากรอดูผลงานของเขานะครับผมเห็นไหมครับเขาตั้งใจวาดมากนะฮะอันนี้ผมไม่ได้เร่งความเร็วเลยนะฮะ นี่คือการวาดแบบว่า สดๆเลย เป็นคนที่ผมเห็นถึงความตั้งใจในการวาดรูปมากๆในรายการนี้นะครับผม
เสร็จแล้วครับ คือผมกล้าพูดเลยว่ารูปนี้คือผมตั้งใจวาดมาก เพราะว่าผมเป็นคนที่ชอบจีซูมากครับ เขาเป็นคนที่สวยมาก ผมชอบพี่จีซูที่สุดเลยครับ ดูดิครับ
ไหนดูรูปที่พี่เอกวาดหน่อย
คือแบบมันก็เหมือนอยู่นะ ได้อยู่ทุกคน นี่ สวยมากครับ
โธ่
และนี่ก็คือจีซูในลายเส้นของเอกภานุนะครับผมนะ คือผมเห็นถึงความตั้งใจของเอกมากๆเลยนะครับผมแต่ละครั้งที่เอกวาดรูปให้รายการนี้ต้องบอกเลยว่าเอกมีความตั้งใจมากๆนะครับ
제 니야
พูดถึง jennie เป็นภาษาเกาหลีหน่อย
제니야 사랑해요.
ยาวๆกว่านี้ไม่ได้เหรอวะ
제니 사랑해요. 제니 귀여워요. 제니 너무 예뻐요. 제니 น่ารัก 제니 สวย 제니 รัก 제니 รัก 제니ครับผม
ปิดท้ายด้วยผลงานการวาดรูปของ kyutae oppa นะครับผมผมเชื่อว่าหลายๆคนอาจจะไม่เคยเห็นนะว่าเออ kyutae oppa เนี่ยวาดรูปเนี่ยออกมาเป็นยังไงนะครับผมซึ่งออกมาน่ารักมากๆเลยนะเป็น jennie แบบเป็นเพนกวินนะครับก็จบลงไปแล้วนะครับผมสำหรับคลิปเมื่อเดอะสกาวาด BLACKPINK นะครับผมชอบภาพวาดของใครก็คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างนี้เลยนะครับหรืออยากให้เดอะสกาวาดใครเนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ สำหรับใครที่อยากเรียนเพิ่มเติมเกี่ยวกับการวาดรูปวาดการ์ตูนนะครับผมสามารถมาเรียนกันได้ที่ Draw Time Classroom เลยนะครับผมติด บี ที เอส วงเวียนใหญ่ทางออกสองนะครับ สอบถามรายละเอียดได้ที่เบอร์นี้เลยนะครับผมหรือ inbox มาที่เพจก็ได้ครับ และคลิปนี้จะสมบูรณ์ไม่ได้เลยถ้าขาดเพลงประกอบจากช่องคิซึโอะนะครับผมอย่าลืมไปกด Subscribe กันด้วยนะครับ